กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ถึงตอนยามแลงกะพากันอุกคักพี่น้องเอ้ย บ่าวใจกะบ่สำบายเจ็บหัว แม่อาเต้บอกว่าไมเกรนขึ้นนะ แม่อาเต้ว่าไมเกรนขึ้นพี่น้อง
คันบ่กินยาไมเกรนบ่เซาว่าซั่น
อยู่ไสมีบัดนี้
นำลาวก็มี
คือบ่ซื้อมากิน
บ่ได้บ่ซื้อ สองมื้อแล้วพี่น้อง เจ็บแฮงอีหลีมื้อนี้ เจ็บจนนอน ก็สินอนยาก คันเจ็บปานนี้
แย่แล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็กินนมผุ่น แอะออกจนเบิดบ่เฮ้ย
แอะออกจนเบิด
จนเมื่อยนะพี่น้อง เฮ็ดกะบาปลูกข้อย อีหล่าน้อยเมื่อยพี่น้อง นอนแซบแงบอยู่ มันบ่กินแล้วสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง นมแม่ก็กินบ่ได้บัดนี้ นมผุ่นก็บ่กินแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้ แนะนำแหน่ดูพี่น้อง นมแช่ในตู้เย็นก็สิเบิดแหละ คันแม่บ่กินผัดแม่ก็สิตายเพราะแม่ โอ้ย ได้ลูกผู้เดียวกะเนาะ บ่คือบ้านคือเมืองพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่คือบ้านคือเมือง ได้ลูกผู้เดียวกะเด้ แม่นอยู่พี่น้อง มันระบาดปกตินะ เดือนเดียวก็หายแล้ว แม่นพี่น้อง แต่ว่าไขมันสะซุยมันหลาย ก็สมกับท้องใหญ่หั้นแหละ ไขมันมันลงไปปก มันเฮ็ดให้ชุ่มอยู่ตลอดเนาะ คันว่าปลาแดกก็บ่ได้กิน อันหรือว่าผิดอันซดตำข้าวปุ้นสามคำน่ะบ่ เป็นพิษปานนั้นพุ้นติ บ่พี่น้อง เฮ้ย มันติดลิขสิทธิ์ได้แล้วนะ มันมีลิขสิทธิ์ของเขาได้แล้วนะ เขาสปอยนะ โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลาย อดเอาเด้อลูกเอ้ย อดเอาเด้ออีคำแพง อีกอาทิตย์หนึ่งอีแม่สิให้เจ้ากินนม เพิ่นเมื่อยพี่น้อง ปกติมันสิดิ้นสิเดิบส่ำนี้ อันนี้มันหาบ่ดิ้น อันผ้าห่มน่ะเบิดจักผืนน่ะ
สองผืน
ที่นอนอีก เจ้าไปไสซะตอนมันไห้แจ้นน่ะ
อยู่นี่
ເພາະວ່າສາວຊຸຍນະຍັງຄາລົມໂທລະສັບພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລູກໄຫ້. ກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ເຮົາແຫຼະເນາະ ແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເຮົາກໍຍັງຮາກອອກມາກໍຍັງເມື່ອຍ ກໍຍັງແລະເດັກນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ. ຮ້ອນເດ້ມື້ນີ້ ເຈົ້າຮ້ອນຢູ່? ຫຶ? ເປັນແນວໃດຫົວນະ?
ເຈັບຢູ່.
ຮູ້ວ່າຕົວເອງເປັນໄມເກຣນ ແຕ່ບໍ່ຊື້ຢາມາກິນ. ມາເບິ່ງເມັດຢາພີ່ນ້ອງ ເຫັນເມັດຢາກໍຊິເປັນລົມນະ ມີແຕ່ເມັດ ເວົ້າຂໍໂທດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັນຊິເວົ້າພາສາພື້ນບ້ານເຮົາ ມັນຊິໜ້າລັງກຽດໂພດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເວົ້າຊະ. ເພິ່ນຈັດການ. ໂອ້ໂຫ ໂຕນີ້ນີ້ ກ່ອນອາຫານພີ່ນ້ອງ ກ່ອນອາຫານໂຕນີ້ ຈັກຢາອີ່ຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ. ສ່ວນໂຕນີ້ ຫຼັງອາຫານ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ເບິດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບັກຢູ່ໂຕນີ້. ອັນນີ້ກໍຫຼັງອາຫານ ປາດໂທ້ ເມັດຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳພໍຈັ່ງວ່າ ເພິ່ນຈັ່ງວ່າມັນຊຸດໃຫຍ່ ແບບຢາຮຸນແຮງນະພີ່ນ້ອງ. ຢາປົກກະຕິເອົາບໍ່ຢູ່ລະບາດແຜນີ້. ອັນນີ້ຫຼັງອາຫານອີກ ເຊົ້າເມັດ ເພນເມັດ ໜຶ່ງມື້ ສອງມື້ ສາມມື້ ສີ່ມື້ ຫ້າມື້. ຢາໂຕນີ້ຄືໄດ້ແຄ່ຫ້າມື້ຊັ້ນນະ.
แม่นบ่วะ หนึ่งมื้อ สองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ ห้ามื้อ ยาตัวนี้ได้แค่ 5 มื้อ หนึ่งมื้อ สองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เห็นเม็ดยาแล้วข้าน้อยก็สิเป็นลม เช้าเม็ด เที่ยงเม็ด แลงเม็ด หลังอาหาร ปาดโธ่ ร่างกายนี่แบบว่า ร่างกายนี่มันบ่มีหยังแหละ มีแต่ยาล้วนๆ ตั้งแต่ผ่าคลอดมานี่พี่น้อง มันคือเวอร์เวิร์นเกินจริงแท้นี่ ไขดู เม็ดมันเป็นจั่งใดนะ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้ย กลิ่นคือเป็นตาอยากฮากแท้เนี่ย มันยาอิหยังอันนี้พี่น้อง มันเป็นสีส้ม มันเป็นสีขาวอันนี้ กินสิ กินสิ กินเข้าไป เองจะได้ตายสาบสูญไปจากโลกนี้ กินเข้าไป <laughs> โอ้ย โอ้ย กลิ่นก็คาวๆ ซะ สิรอดบ่เด้ คือมีรูปหมากหัวใจนำอันนี้ แม่นเขาเอาหัวใจคนบ่เฮ็ดนี่ โอ้ย มาเฮ็ดให้ขี้เดียดยาแท้นะ รูปหมากหัวใจหรือรูปตับอันนี้ ยานี่เป็นยาประเทศลาวเฮาสร้างเองพี่น้อง หารูปสวยๆ งามๆ คนนี้มาใส่ก็บ่ได้เนาะ เอารูปตับรูปปอดมาใส่ โอ้ย มันบ่แม่นแม่นรับบ่ได้ ซุยรับบ่ได้ โอ้ย อีหล่าเมื่อยบ่ลูก ไปได้ไหม ไปอาบน้ำนะ อย่าซ่าเขาได้ บางทีอาจซักแห้ง สิปั๊มนมไว้ให้เต็มกระปุกอันนี้ สิปั๊มแม่นให้พี่น้อง เต็มกระปุกอันนี้ สองอันนี้ เฮือนเฮาเนาะพี่น้อง คันสระเครื่องแล้วก็แม่นเต็ม คันบ่ได้ต่อออกไปอีกเนาะพี่น้อง วางแผนกันไว้กับบ่าวใจว่ายังสิต่อเติมเฮือนออกไปเด้อพี่น้อง เฮ็ดห้องให้อีลอยน้อย เฮ็ดห้องให้อีลอยห้องหนึ่ง แล้วก็พอ เนาะลูก เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เว้าหลายอย่าง ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีสุขภาพเข้มแข็ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ไปอาบน้ำเถอะแม่ บ่าวใจก็เริ่มสิจ่อยแล้ว เบิ่งหน้าตานะ ตาเริ่มสิจกบ่เถิงแล้ว ผัวก็เป็น เมียก็เป็น อ้าว ยังดีมีผู้เอาซ่อย ยายเงิงกับพ่อพาม คันซั่นสองผัวเมียลูกน้อยแล้วมึงตาย